ประเทศนาอูรู ประเทศตูวาลู เกาะนอร์ฟอล์ก หมู่เกาะพิตแคร์น หมู่เกาะมาร์แชลล์ อเมริกันซามัว หมู่เกาะคุก นีอูเอ หมู่เกาะวาลลิสและหมู่เกาะฟุตูนา หมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนา ปาเลา กวม ประเทศไมโครนีเชีย ประเทศตองกา คิริบาส ประเทศซามัว เฟรนช์โปลินีเซีย ประเทศวานูอาตู ประเทศฟิจิ นิวแคลิโดเนีย หมู่เกาะโซโลมอน ประเทศนิวซีแลนด์ ประเทศปาปัวนิวกินี ออสเตรเลีย